เอเมนขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็สำหรับพระวจนะคำที่วันนี้ที่เราได้อ่านนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าวันนี้เราจะพูดถึงความรัก ที่พระเจ้ามีให้กับ มนุษย์ใช่ไหมครับ ก็ใช่แล้วนะครับความรักของพระเจ้าไม่ได้เหมือนกับ ความรักที่มนุษย์รักกันหรือว่า มนุษย์แสดงออก ความรักของพระเจ้าวันนี้พระเจ้าได้บอกว่า ถ้าวันนี้พี่น้องได้รู้จักพระเจ้าหรือพี่น้องรู้จักว่าพระเจ้า แสดงว่าพี่น้องก็มีความรักเช่นกันนะครับเอเมนไหมครับ เอเมนฮาเลลูยา เวลานี้นะครับเราก็จะเข้าสู่การ นมัสการความรักของพระเจ้าด้วยกัน วันนี้อย่าให้เรา บอกรักพระเจ้าของเราเพราะว่าวันนี้เป็นวันแห่งความรักที่พระเจ้าบอกว่า พระเจ้าเป็นความรัก วันนี้เราเข้ามาหาพระองค์เพราะว่าเราต้องการความรักที่แท้จริง ความรักที่มนุษย์มีให้หรือความรักที่หนุ่มสาวที่มีกันนั้นเป็นความรักที่มาจากเนื้อหนังเป็นความรักที่มาจากความคิดของเรา ซึ่งจริงๆแล้วความรักที่แท้จริงนั้นมาจากพระเจ้าเพราะพระองค์บอกว่า ความรัก เป็นความชอบธรรม ความรักของพระเจ้านั้นนิรันดร์ความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับเรา พระเจ้าของความรักของพระเจ้านั้นอยู่ในเรา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำหรือว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือว่าเราเป็นคน ที่รู้สึกตัวเองว่าเราไม่ดีแต่ความรักของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์หรือว่าการกระทำของเราเพราะว่า ความรักของพระเจ้าก็คือความรักของพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะเอาสิ่งใดหรืออะไรที่จะมาเปรียบความรักของพระเจ้าได้เพราะว่าความรักของพระเจ้านั้นคนอยู่แบบนั้น และมันไม่ได้มาจากการกระทำของเราว่าเราทำดีมากแค่ไหน เราทำชั่วหรือเราทำไม่ดีมาอย่างไงพระเจ้าไม่ได้มองสิ่งนั้นแต่ความรักของพระเจ้ามาจาก พระองค์เองเป็นการกระทำเป็นความชอบธรรมที่พระองค์ทรงให้กับคนบาปอย่างเรา คงไม่ดีอย่างเราเราทุกคนย่อมรู้ว่าชีวิตของเราเป็นยังไงเราทุกคนย่อมรู้อยู่ชีวิตของเราว่า เรา อารมณ์ของเราไม่ได้ คนอยู่ตลอดเรามีความ เห็นแก่ตัวบ้างเรามีความ ไม่เข้าใจในชีวิตของตัวเองบ้างหรือเรา มีความ ไม่เข้าใจความคิดของคนอื่นบ้างและเราเองที่ปรับโทษกับชีวิตของเราแต่ความรักหรือสิ่งที่พระเจ้ามองไม่ได้มองแบบนั้นพระเจ้าไม่ได้มองว่าคุณเป็นคนไม่ดีพระเจ้าไม่ได้มองว่าคุณเคยทำผิดอะไรมา แต่เมื่อคุณออกจากจุดนั้นไม่ได้ขอให้เราทุกคนเข้าหาพระองค์ เพราะว่าพระเจ้าคือทุกสิ่งที่ สามารถจะแก้ไขในหัวใจของเราใหม่ได้ โอ้ฮาเลลูยาชากาเลลาโอ้ชากาเลลา วันนี้อยากให้เราอธิษฐานต่อพระเจ้าของเราว่า เราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างไงวันนี้เราไม่สามารถที่จะ เดินออกมาจากจุดไหนหรืออะไรได้แต่ขอให้เรา ทูลขอต่อพระเจ้าของเราเมื่อเราพูด พระเจ้าก็ทรงทำงานในชีวิตเราเมื่อเราเปิดปากพูดออกมาว่าเราต้องการอะไร เราต้องการอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างไร ไม่มีอะไรที่พระเจ้าของเราทำไม่ได้ฮาเลลูยา โอ้ซากาลาลาซากาลาลาซากาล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 าโอ้ซากาลาลาซากาลาลาซากาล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 าโอ้ซากาลาลาลาซากาลาลาลาซากาลาลาซากาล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 าโอ้ซากาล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 า โอ้ซากาลาลาลาซากาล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 าซากาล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 า โอ้ซากาลาลาลาซากาลาลาซากาลาลาลาซากาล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 า โอ้ซากาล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 าซากาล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 าซากาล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 าซากาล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 า โอ้ซากาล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 า โอ้ซากาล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 าซากาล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 า ความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ ความรักของพระเจ้านั้นอยู่ในเราความรักของพระเจ้านั้นเป็นความชอบธรรม ฮาเลลูยา เราจะถวายบทเพลงนี้ด้วยกันที่มีชื่อว่าถวายตัวฮาเลลูยา ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ให้เราเปล่งเสียงของเรา ได้ยิน เสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวทุกครั้ง ครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวหมดใจด้วยกัน หมดใจ เรียกร้องให้เททั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย หากเป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไปฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา ได้ยินเสียงเรียกมาจากเบื้องบน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น ฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า ให้เรามอบหัวใจของเรากับพระเจ้าของเราให้เรามอบทุกสิ่งแด่พระเจ้าของเรา โอ้ฮาเลลูยา หมดใจด้วยกัน หมดใจ เรียกร้องให้เธอทั้งหัวใจโอ้ชากะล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 ะ
หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย
โอ้ชากะละละละเซ
ที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ
ฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่างหมดใจ หมดใจ เรียกร้องให้เธอทั้งหัวใจ หมดกายเรียกร้องให้มอบถวาย เป็นสิ่งที่พระวิญญาณอยากให้ตัดสินใจ ฉันพร้อมจะไปฉันพร้อมจะเป็นทุกอย่าง ทุกครั้ง ที่ฉันเฝ้าภาวนา เมื่อเราได้ยินเสียงพระองค์ให้เราตอบสนอง ตามที่พระองค์ทรงเรียกเรา วันนี้พระองค์ทรงเรียกเราให้รับใช้งานอะไรขอให้เราถ่อมใจลงแล้วก็เข้าไปหาพระองค์ บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวเป็นเหมือน เป็นเหมือนเสียงกระซิบข้างหูเราภายในด้วยความสุขล้น บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัวบอกฉัน บอกฉัน เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ฮาเลลูยา เบื้องบนให้ฉันถวายตัว ขอบคุณพระเจ้า ข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ข้าขอ ข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็น ข้าขอมอบแด่ พระองค์ทุกอย่างที่ข้าทำที่ข้าได้รับเกียรติ ข้าขอวางต่อพระพัง ของพระองค์ข้าขอด้วยกัน ข้าขอ ถวายสิ่งที่ข้ามีอยู่ข้าขอ ถวา ย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ ทุกสิ่งที่ข้ามี ทุกสิ่งที่ข้าเป็นให้เรามอบแด่พระเจ้าของเรา ข้าขอมอบแด่ พระองค์ทุกอย่างที่ข้าทำที่ข้าได้รับเกียรติข้าขอวางต่อพระพักตร์ของพระองค์ให้เราร้องด้วยกัน ข้าขอ ถวายสักการะ สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ข้าขอด้วยกันข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่มอบให้พระองค์มอบให้พระองค์ มอบให้พระองค์มอบให้พระองค์ ข้ายอมจำนน ให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่าง ข้ายอมจำนน ให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่างข้ายอมจำนนด้วยกัน ข้ายอมจำนนให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่าง ข้ายอมจำนนให้ทั้งหัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่างข้ายอมจำนนด้วยกัน ข้ายอมจำนนให้ทั้ง หัวใจ ข้ายินดีทำทุกอย่างข้าขอด้วยกันข้าขอ ถวายสักการะ สิ่งที่ข้ามีอยู่สักการะ ข้าขอ ถวายทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ข้าขอด้วยกัน ข้าขอสักการะสักการะ สักการะ โอ้สักการะ สักการะ โอ้สักการะ สักการะ โอ้สักการะ โอ้สักการะ สักการะ โอ้สักการะ สักการะ โอ้ โอ้สักการะ โอ้สักการะ โอ้ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ให้เราร้องด้วยสุดจิต สุดใจของเรา ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ข้าขอด้วยกัน ข้าขอ ถวาย สิ่งที่ข้ามีอยู่ ข้าขอ ถวาย ทั้งหมดชีวิตที่เหลืออยู่ โอ้สักการะขอบคุณพระเจ้า เราขอบคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งที่เราได้รับ จากพระเจ้า ผู้ทรงยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรา ที่ให้ทุกสิ่ง ที่จำเป็นกับเราพระองค์ทรงเป็นความรัก พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ ที่มองดูเรา ที่ทรงเห็นเรา สิ่ง ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนไม่ว่าเราจะเดินทาง เมื่อเรามีพระเจ้า เราสามารถ ที่จะผ่านทุกเรื่องราวในชีวิตของเราได้ ฮาเลลูยา วันนี้เราขอบคุณพระองค์ที่เรามีชีวิต ที่เหมือนพระองค์ ความรักที่ยิ่งใหญ่เหมือนพระองค์ และลูกถวาย ขอยอมถวาย ชีวิตของลูกนี้ ให้แก่ พระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของลูก ฮาเลลูยาโอชากาล เราจะสรรเสริญกับเพลงที่ชื่อว่า ถวายทุกสิ่งด้วยกัน ฮาเลลูยา เข้ามาด้วยใจที่ทอม จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของพระองค์ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์ เดี๋ยวเราจะร้องใหม่ด้วยกันนะครับ เข้ามาด้วยใจที่ทอง จะยอมพระองค์ จะยอมพระองค์ทุกอย่าง หมดทั้งหัวใจ และร่างกาย โปรดนำให้ข้าเข้าใจ เพื่อเดินในน้ำพระทัย อยู่ในแผนการ ของ พระองค์ถวายทุกสิ่งด้วยกัน ถวายทุกสิ่งถวายทุกอย่างหมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระถวายทุกสิ่งด้วยกันถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือองค์พระผู้ไถ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดผู้เดียวผู้เดียวที่ข้าวางใจ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ผู้เดียวที่ข้าวางใจ คือพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าเป็นของพระองค์ตลอดไป ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิ
หมดชีวิ
ต
ตและหัวใจ
ฮาเลลูยา
ไม่ม
โอซานาฮาเลลูยา
ีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข
ถวายให้กับถวายด้วยกัน ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระถวายด้วยกันถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่างหมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับพระองค์เพื่อพระองค์ของพระองค์ถวายให้กับพระองค์เพื่อพระองค์ของพระองค์ ถวายให้กับพระองค์ถวายทุกสิ่ง ถวายทุกอย่าง หมดชีวิตและหัวใจ ไม่มีข้อแม้ ไม่มีเงื่อนไข ถวายให้กับ พระองค์ ฮาเลลูยา ขอบคุณพระองค์สำหรับ ความรักของพระองค์ที่ลูกนั้นได้รับ ผ่านทางพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นทรงเข้ามาในชีวิตของลูกให้ลูกนั้น ได้รู้จักถึง พระคุณความรักที่พระองค์ทรงไถ่ ในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นทรงเป็นความชอบธรรมในชีวิตของลูก ขอบคุณพระองค์นั้นทรง รับทุกสิ่ง ทุกอย่างในชีวิตของลูกและทรง มอบ ที่ สิ่งที่ดีที่สุด ใหม่กับชีวิตของลูกวันนี้ลูกขอถวายทุกสิ่งถวายทุกอย่างที่ลูกมี เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าของเราเพื่อ พระสิริของพระองค์นั้น ได้อยู่ในชีวิตท่ามกลางของลูกพระเจ้าวันนี้ ทุกคนที่รู้จักพระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าทุกคนมีความรัก ทุกคนทรงเป็นความรักเมื่อเรา เข้ามาหาพระองค์และความรักนั้นเองที่จะทรงทำให้ชีวิตของเรานั้น ผ่านพ้นทุกอย่างและความรัก ที่เป็น ความรักที่ไม่เหมือนกับที่เราเจอในบนโลกนี้แต่ว่าความรักของพระเจ้านั้นนิรันดร์กาล เมื่อเรา อยู่ในความรักของพระเจ้า พระองค์เองที่จะทรงชูชีวิตของเรา เพื่อให้ เห็นถึงสิ่งที่ดีงามที่พระองค์ทรงเป็นและวันนี้เองที่เราได้เข้ามาสรรเสริญนั่นคือสิ่งที่เราถวาย การสรรเสริญถึง พระองค์ของเราวันนี้ ขอพระองค์ทรงเสริมกำลังสติปัญญาให้กับพี่น้องที่ได้เข้ามาร่วมนมัสการและสรรเสริญกับพี่น้องของเรา และขอพระองค์ทรงนำผู้ที่จะแบ่งปันพระคำของพระองค์ในวันนี้ ขอพระองค์ทรงเปิดตาใจพี่น้องให้เขานั้นเข้าใจถึงความรักของพระองค์มากมายในวันนี้ที่เราจะฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระเจ้า อธิษฐานทุกสิ่งนี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฮาเลลูยา
เมื่อท่านดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครได้ที่นี่เลยนะครับ